เอามาครับ1,500เอามา ไงกูจริงเปล่า
กูผิดครับไอ้ควายโง่ไปคุยกับโคตรพ่อคนแม่ปันนะควายไปเลย
เอาเว้ยมันบิดกูไอเด็ก นี่ผมมีเฟซมันอยู่นะผมโทรหามันเลย เฮ้ย
ว่าไงครับ
โอ้โห1,500ผมครับ1,500ผมไม่ได้จะให้ครับผม
แม่ครับพี่โง่ควายกูปิดครับ
ไอ้ทรงผมมึงกวนตีนจังวะ
แน่นอนหล่อไงเอาเรื่องคนหล่อเขาตัดกันไม่หรอ
1,500ผมครับไม่จะให้1,500บ้านอยู่ไหนเดี๋ยวกูจะตามไปกระทืบเลยตัด1,500กู ฮะ
ไม่เลยนะมาดิมาดิควาย
หัวมึงน่าตบมากเลยว่ะทรงนี้เนี่ย
มาดิมาดิมาตรงนี้นะขอตรงนี้
กูขอสักทีเลยไอ้เหี้ยกูขอสักทีเลย
มาดิมาดิ
อย่าให้กูรู้นะบ้านอยู่ไหนเนี่ย วิดตังกูเนี่ย
เอางี้มึง1-1 Free Fire กูไม่ได้ควาย
1-1 Free Fire
ถ้าแพ้กูไม่คืน ถ้าชนะกูคืนถ้าแพ้กูไม่คืน
เอาได้
มาดิ
ได้เอาแต่ถ้ากูแพ้มึงเนี่ย1,500มึงไม่ต้องจ่ายแต่ถ้ามึงชนะกูก็แล้วไม่เป็นไรเพราะว่ากูไม่ได้ค้างอะไรมึง
ได้
ได้
มาดิควาย
ได้เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้หน้าขาว โอเคครับผมนะตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อยู่กับ ไอเด็กเกรียนคนหนึ่งนะไอเด็กเกรียนที่มันบิดตังผมใช่ไหมเออน่าจะใช่แหละไอเด็กเกรียนคนนี้เลยนะที่มันบิดตังผมมาหน้าเนี่ย
นี่นะผู้ดูนี่ก็เป็นผมเองนะครับไม่มีอะไรนะครับคนดู
กูขอสักทีเดี๋ยวผมมึงเนี่ยกูขอสักทีเดี๋ยวฮะ ขอสักทีเนี่ย
มาดิครับนี่กูเนี่ยกูอยากโดนเข้าขมับเนี่ย
นี่ถ้าเป็นหัวมึงนะอย่างนี้เลย
มาดิครับไอ้โง่มึงโดนกด
กูจะเปิดหัวแตกเลย
สัตว์
อย่ากูเจอนะบ้านอยู่ไหน
พูดมากที่ผายแม่สัตว์แล้วก็ทืบปากให้ด้วยแม่ป่ามึงอะป่า
ยาย 1,500คนยังไม่คืนผมเลยนะ1,500เนี่ย
ดูครับ ก็เรื่องของ1,500ครับอันนี้ไม่เกี่ยวทำไมหรอ
1,500คนยังไม่คืนผมเลยนะ1,500เนี่ย
ก็เรื่องของ1,500คุณไม่ใช่1,500ผมนี่ทำไมผมต้องไปจ่าย
เอาผมเป็นเด็กเป็นเล็กหัดบิดตังค์นะมึงอะ
เรื่องกูครับ
บ้านอยู่ไหนวะอย่าให้กูเจอแล้วกัน
อยู่ไหนก็เรื่องกูครับไอ้โง่ พัทยามาดิ เกือบตาย เกือบตาย มาเดี๋ยวครับพี่โง่มาดิครับเนี่ยเกือบตาย
กับตายเลยวะมึงยังยิงไม่โดนเลยแต่
เรื่องกูครับเร็วเร็วดิแม่ปล่อยหัวไปดิครับพี่โง่ เหี้ยเสือปล่อยกู
อะไรวะ
มาดิมึงอยู่ไหนอะ เกือบตายถ้ากูชนะมึงนี่1,500ไม่ต้องจ่ายนะ
ได้แล้วถ้า
มาดิ
กูชนะมึงอะ
1,500กูก็จ่ายอะ
แล้วถ้ากูชนะมึงอะ โอ้ย
นี่อะชนะก่อนปะล่ะ
ยิน
ชนะก่อนปะล่ะ
ไอ้สัตว์หัวแตกเลยว่ะ มึงก็ได้แค่ Free Fire อ่ะมึงมาเจอ PB มึงก็
กูบอกแล้วกูโนหนึ่งก็มา
เบื่อพวกบิดตังว่ะเบื่อพวกบิดตังว่ะ
เบื่อพวกเก่ง เบื่อพวกเก่ง มาฟังกูนะเบื่อพวกเก่งแต่ปากไม่จริงอ่ะแพ้ละอ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเบื่อพวกบิดตังว่ะ
เรื่องกูครับทำไมอ่ะชีวิตกูทำไมอ่ะ เกี่ยวคุยอะไรกับชีวิตกูนี่นะครับคนดูนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นรักแรปเปอร์แล้วนะครับผม
เย็ด
มาติดตามช่องผมได้นะครับ
โอ้ย
แต่ไอ้เหี้ยนี่ขึ้นช่องให้ช่องร้องเพลงผมอ่ะ
ไอ้เนี่ยเอ้ยมึงเป็นย่ายังไงวะ
มาดิครับไอ้งูมามึงมาดิครับไอ้งู เหี้ย
เอ้ยเมาหลอนเมาหลอน
เดี๋ยวกูดิดไอ้เหี้ยเสือไอ้ด้วย ไอ้เสือมึงเคยฟังเพลงไอ้นั่นปะวะไอ้เสือ ไอ้นั่น อะไรวะ
เพลงอะไรวะ
เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่น FF แล้วก็อะไรวะ หาลูกหาเมียแต่ไม่หาสมอง แล้วก็อะไรสักอย่างกูจำไม่ได้ละ มาเลยครับไอ้โง่
มึงบ่นอะไรครับมึงบ่นอะไรครับมึงบ่นอะไรครับ
แล้วคุยอะไรล่ะครับแล้วคุยอะไรอ่ะ นี่อ่ะอะไร
เอ้าหัวแตก โอ้ย หัวแตกแล้วเหรอ หัวแตกแล้วเหรอ
ตายดิ
โอเคครับผมนะหลังจากนี้เนี่ยผมก็ได้อัดคลิปใหม่นะเพราะว่าโปรแกรมอัดคลิปผมมันรวนนะเพื่อนๆนี่ถ้าคลิปหลังจากนี้เนี่ยมันกระตุกนิดหน่อยนะเพื่อนๆผมต้องขอโทษนะครับนี่ สุดท้ายนี้ใครชนะก็เพื่อนๆรอดูเลยนะครับ
กู สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้ยอะไรอะไรทำอะไรทำอะไรหนุ่มทำอะไรทำอะไรหนุ่ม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 
สับครับ
ทำอะไรหนุ่ม ทำอะไรหนุ่ม ไอ้หนุ่มทำไรหนุ่มทำไรหนุ่มทำไร
ยิงไก่วะ
มาเดี๋ยวครับไอ้หนุ่มทำไร ไอ้หนุ่มทำไรไอ้หนุ่มทำไรเฮ้ย เฮ้ยกูจะตายว่ะแม่
เฮ้ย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 
มาดิไอ้หนุ่ม ว้าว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 
เนี่ย มึงอัดตัวกูจะตายแล้วเนี่ย โอ้ย
มึงอะตัวกูตายครับ
เอาไม่เมื่อกี้มันบั๊กเว้ยเมื่อกี้มันบั๊กตัวทีเมื่อกี้มันบั๊กตัวที
นี่มึงอะ
เมื่อกี้มันบั๊กตัวทีน้อง
สัตว์กระทืบปากให้ด้วยเย็ดแม่
หัวมึงอ่ะกูขอทีได้หัวมึงไงหัวที่ล้นๆอย่างเงี้ย
เนี่ยมาดิมาดิ
หัวล้นๆอย่างเงี้ยกูชอบเลยอย่าให้กูเจอนะมึงบ้ามอยู่ไหน
นี่มึงรู้จักปืนนั้นมึงรู้จักปืน UMP ป่ะวะ
ปืนอะไรนะ มึงจะ
UMP
UMP นี่มึงจะเกรียนกูอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้เกรียน
ไอเด็กเหี้ยนี่มันเกรียนน้องๆอย่าไปเล่นกับมันนะ อยู่ไหนอะ
อยู่ในใจ อยู่ในใจ
ไอ้เหี้ยนี่มันเกรียนเหรอน้องๆมันเกรียนไอ้เหี้ยมันเกรียน
อยู่ในใจ
อยู่มันเกรียนเหรอมึงเกรียนเหรอมึง
ว้าวว้าวคุยอะไรอะครับ จะตายนะจะตายนะ
ไอ้มันเกรียนว่ะมึ
ตายนะ
งเล่นปืนสักซองมันได้วะไอ้เหี้ย
จะตายนะจะตายนะคุยเลยครับกูไม่เล่นแล้วมีคุยไปไอ้เหี้ยเสือ
เอาหัวจิ้มเลยอ่ะ จุกรู
ไอ้เหี้ยแม่มันไม่ใช่
โอ้เมื่อกี้หัวทิ่มเลยว่ะ
ตัวจริงละนั่นแหละเดี๋ยวเจอเลย
อันนี้มันเกรียน
ไม่ต้องพูดเยอะ
ไอเด็กนี่มันเกรียนน้องๆ
ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเจอกูเลยไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเจอ
ไอเด็กนี่มันเกรียนนะน้องๆ
อย่าเจอกูเลยไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเจอเลยอ่ะ
บ้ามอยู่ไหนบ้ามอยู่ไหน
เจอเลยอ่ะ บ้านกูอยู่ไหนก็เรื่องของกูครับทำไมอ่ะ หมาไหมล่ะพัทยาพัทยากลางพัทยากลางมาดิ
กูจะตามไปกระทืบมึงอ่ะ กูจะตามไปกระทืบมึงอ่ะ
วิ เฮ้ย เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงกูจะตายแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาจะตายเหรอ
อย่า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 
เอา เอาหรือยังเอาหรือยัง
เอาดิเอาดิ
เอาเลยใช่ไหม
เอาดิเออ ออกทางนู้นออกทางนู้นไอ้เหี้ยนี่ฉลาด
ใครจะโง่เหมือนมึงล่ะ
เออ เออใครก็เหมือนมึงกูนี่แหละครับฉลาดกว่ามึงอ่ะ มาดิโอ้ยเฮ้ย นี่อ่ะใครฉลาดใครฉลาด
ใครจะโง่เหมือนมึงล่ะ
นี่อ่ะใครฉลาด
เอ้ยมันเหลี่ยมว่ะน้องๆมึงจะอัดมึงจะเล่นปืนกลทำไมวะ
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเรื่องของกูครับ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ ไอ้ควายกะโหลกไอ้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 กะโหลก
อันนี้มันเหลี่ยมอ่ะ มันเหลี่ยมน้องๆไอ้หน้าขามันเหลี่ยม
เออไอ้กะโหลกไอ้กะโหลกไอ้กะโหลก
คบไม่ได้
ครบไม่ได้ โอ้ยทำไมกูมันเก่งวะเหี้ยมันโนหนึ่งตลอดกาลจริงๆไอ้เหี้ยน่ะ
มันบิดตังไงเนี่ย
มันจะทำอะไรมันก็โนหนึ่งอ่ะ เบื่อปะเสือไม่เล่นกับมึง
โนหนึ่งเฮียอะไรคืนตังกูก่อนมาหน้า
น่ะเพิ่งเกลียนคนเพิ่งเกลียนอ่ะ มาดิจะวัดระยะไกลกับกูเหรอ
มาดิ
มาดิ
เอามาดิ
อุ้ยยัดแม่ มึงไม่ได้โหดหรอกเอาตรง
ไม่ได้โหดแหลกครับ
เดี๋ยวเจอกูเลยเดี๋ยว
พีบีก็กูบ่าวพีบีก็กูบ่าวมึงอะ
เจอกูเลยดิ มาดิเขาไปงูทันไอเอางี้ไหมเกมหน้าไหมพีบีไหม
เอาแต่พีต้องพีบีอะต้องคลิปหน้าดิ
ได้
ต้องถามน้องๆหนูต้องถามเด็กข้างไข่กูก่อนว่าเขาอยากดูพีบีไหม
แต่คลิปนี้นะ ได้
นี่น้องๆคอมเมนต์มาเลยนะครับใครอยากให้ผมหนึ่งไก่หน้าขาวเกมพีบีนะ ถ้ามึงมา
น้องๆครับเชียร์นะครับโหวตพี่โหวตหนึ่งนะครับ
ถ้ามึงมาพีบีมึ
อย่าไปโหวตไอ้เคี้ย อย่าไปโหวตไอ้เคี้ย
งมาพีบีกูว่ามึงเละแน่เลยเนี่ย
ไอ้
เอ้ยมึงเล่นดีๆ
นอนยิงเปล่า
เออไปเยี่ยมไปเยี่ยมเดี๋ยวเมาหลอนมาหลอนมาหลอน
มาดิ มาดิควายมาดิมาดิ
มึงมาดิ
เอามาดิครับพี่งู
มึงมาดิ
มาดิมาช้ากูดิ
มึงทำเหี้ยอะไรล่ะ มึงจะเหลี่ยมอะ
ทำใจ ทำใจอะไรมันไล่เสือไม่ไร
มึงทำเหี้ยอะไรมึงทำกูอะไรมึงจะทำกูอะไร
เหมือนมันเกมไม่หยุดอ่ะ
ไอเด็กนี่มันเหลี่ยมอ่ะน้องๆ
เหมือนมึงเกมไม่หยุดอ่ะ
มึงอะเกรียนมึงจะเล่นปืนกลทำไมกูขอลูกร้องมึงเล่นปืนมึงเล่นดีๆเหมือนชาวบ้านได้ไหม
อีอ่ะยัดแม่
มึงเล่นลูกซองได้ไหมเอาวัดหัวกูเลยอะลูกซองอะ
มาดูผมว่าผม
เอาลูกซองอะวัดหัวกูเลยอะได้ไหมกูขอเลยอะลูกซองอะวัดหัวกันเลยอะได้ไหม
ใช้เจลก่อนใช้เจลก่อน แป๊บนึงกูใช้เจลก่อนเปิดสีมือกูมันไม่ขึ้นไง เดี๋ยวรอก่อน
มีเจลลดความหล่อไหมกูนี่ผู้หญิงจีบไม่หยุดเลยว่ะมันหล่อเกิน้
เจอเลย โอ ยควายสะพาย นี่มึงถามเดี๋ยวว่ามีเจลลดความฮอตเปล่าสำหรับกูอ่ะ มึงแค่หล่อไงแต่กูฮอตไง แต่สาวทั้งประเทศมันรอจีบกูอยู่ไอ้เหี้ย
ฮอตใช่ไหม
อืม กูฮอตทำไมอ่ะ
มาดิมาดิ มาดิเหี้ย
เฮ้ย ไอ้ที่เสือกูไม่ใช่เสือเลย
เอากู
เสือจะเก่งขนาดนี้
ก็กูเล่นเองอะครับน้อง
ไอ้เสือไม่น่าจะเก่งขนาดนี้
หัวแตก เอ้ยกูขอดิมึงวัดหัวกับกูเลยเนี่ยกูได้ไหมกูอยากเจอตึงๆเนี่ยมึงอยากเกลียนกูดิ
ไอ้เหี้ย
กูเปิดโหมดก๊อตแล้วรู้เปล่า
ไอ้เหี้ย ไอ้เสือไม่น่าจะเก่งขนาดนี้
เอาโอ้ว่าโนนหนึ่งทุกเกมอยู่แล้วถ้านี่ขนาด Free Fire แล้ว
โอ้
ถ้ามึงมา PB มึงโดนเละแน่
ผมว่ามันไม่ได้อ้างคลิปแหลกหรอกผมว่ามันโปร
โปครัวอะไรโปครัวอะไรล่ะ
เนี่ยโปรคุยเลยอ่ะ
เอ้ย โปครัวอะไรโปครัวอะไรเหรอ
มาดิสัตว์
เอ้ยเฮ้ยอัดตัวไอ้สัตว์
มาดิสัตว์ เออคุยเลยอ่ะตัวแล้วคุยเลยอ่ะ เด้เด้
เอ้ยเอ้ยมึงอย่าเกรียนดิวะ
เออคุยกูจะเกลียดเรื่องของกูครับไอ้โง่
เฮ้ยมึงอย่าเกรียนมึงอย่าเกรียนดิวะ
ควาย
เฮ้ยมึงอย่าเกรียนดิวะ
เออ
โอ้น้องๆดูดิไอ้หน้าขามันเกรียนไอ้เด็กนี่มันไว้ใจไม่ได้
เย็ดมันแม่มึงอะครับไอ้ควายเดี๋ยวกูกระทืบปากไอ้สัตว์ปากมึงนี่ไม่ค่อยไปเป็นมงคลนะเย็ดแม่ กระทืบแม่ให้ด้วยสัตว์นี่เย็ดแม่
โอ้โอ้
ปากมึงใหญ่ดีมาในสัตว์นรก
โอ้โอ้ใจเย็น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 
อาชั่วชาติหมายควายจ้าอ่อนไอ้เหี้ยเออ มาดิสัตว์มาดิเย็ดแม่ เข้ามาดิ
เอาคุณหน้าขาวคุณ
กูว่าไม่น่าใจมันกูว่ามันไม่ได้กูคนนี้มันโอ้
กู เอานี่ขนาด Free Fire นะครับน้องๆถ้า PB จะไม่เละขนาดนี้เหรอ เอาไงดีครับ เอาไงดีอะ
ไม่จ่ายครับไอ้โง่บิดครับบิดครับมาดาบิดมาดาบิดอีกทีมาดาบิดอีกไอ้โง่ไอ้ปัญญาอ่อนเนี่ยเออ
เอาเว้ย
ควายไปเลย
โอ้โหน้องๆ เพื่อนดูดิมันบิดตังผมอีกแล้วอ่ะ1,500เนี่ยมันบิดตังกูเนี่ยอะไรวะ เนี่ยเดี๋ยวเขาไม่มีปัญญาจ่ายแล้วมึงจะมาเกรียนกูทำไมวะ ปะโถ